มารู้จักแนวทางการรักษามะเร็งเต้านมกัน การรักษาหลักคือ การผ่าตัด การให้เคมีบำบัด การให้รังสีรักษา การรักษาเสริมหลังผ่าตัดในผู้ป่วยมะเร็งระยะแรก เช่น การให้ยาต้านฮอร์โมน ยามุ่งเป้าต่อยีนมะเร็ง ที่สำคัญก็คือ เฮอร์ ทู และการรักษามะเร็งเต้านมด้วยภูมิคุ้มกันบำบัด การใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดแบ่งออกเป็นหลายชนิด หนึ่ง การยับยั้ง immune checkpoint โดยยาจะไปจับกับตัวรับบนผิวเซลล์มะเร็ง สอง monoclonal antibody คือการให้โปรตีนสังเคราะห์เข้าไปจับกับเซลล์มะเร็ง สาม คือการใช้วัคซีนโดยการนำแอนติเจนของเซลล์มะเร็งฉีดเข้าไปในร่างกายและให้ระบบภูมิคุ้มกันเกิดการจดจำ สี่ modulator ของระบบภูมิคุ้มกันคือเพิ่มการตอบสนอง เช่น การทำให้เม็ดเลือดขาวบางตัวทำงานมากขึ้น เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว หรือการยับยั้งการสร้างหลอดเลือดใหม่ของเนื้องอก ห้า รักษาด้วยการถ่ายโอน T เซลล์หรือเม็ดเลือดขาว ทำให้สามารถจดจำแอนติเจนของเนื้องอกได้อย่างจำเพาะ